ไปเชิญท่านวันตามด้วย ท่านณัชนนท์ศรีก่อเกื้อนะครับ
ท่านประธานที่เคารพผมวันอยู่บำรุงสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานครบางบอนหนองแขมพรรคเพื่อไทยขออนุญาตนำความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนในเขตเลือกตั้งของผมหารือกับท่านประธานดังนี้ครับ เรื่องที่หนึ่ง ขอให้แก้ไขปัญหาไฟฟ้าแสงสว่างซึ่งมีความสว่างน้อยก็ผมได้รับร้องเรียนจากคุณพิเชษฐ์พิรมสุขประธานชุมชนบนดอนหมู่หนึ่งแขวงหนองแขมเขตหนองแขมว่าไฟฟ้าแสงสว่างที่ถนนเลียบคลองภาษีเจริญฝั่งเหนือ ตั้งแต่แยกหนองแขมซอยเพชรเกษมแปดสิบเอ็ดหรือสี่แยกตะบุญตามภาษาชาวบ้านเรียกขานกัน จนถึงสี่แยกคลองขวางเพชรเกษมหกสิบเก้า ไฟฟ้าบนถนนตลอดเส้นทางนี้มีความสว่างน้อยมากในเวลากลางคืน บางช่วงบางเสาไฟไฟดับมืดมากทำให้ผู้ใช้รถใช้ถนนมองเห็นไม่ชัดเจนและเกิดอุบัติเหตุเฉี่ยวชนกันบ่อยครั้ง อุบัติเหตุจากรถยนต์ชนมอเตอร์ไซค์ ชนจักรยานและคนเดินข้ามถนนมีคนเสียชีวิตจากอุบัติเหตุหลายครั้งหลายราย ปัจจุบันเมืองขยายมากขึ้น ทำให้มีหมู่บ้านเกิดขึ้นบนถนนเลียบคลองภาษีเจริญฝั่งเหนือเป็นจำนวนมากจึงฝากท่านประธานผ่านไปยังการไฟฟ้านครหลวงให้ช่วยดำเนินการแก้ไขปรับปรุงให้มีความสว่างขึ้นและบางจุดที่มืดหรือดับให้แก้ไขปรับปรุงโดยด่วนครับ เรื่องที่สอง ขอสัญญาณไฟจราจรไฟเขียวไฟแดงถนนเลียบคลองภาษีเจริญฝั่งเหนือ บริเวณสามแยกเส้นทางลัดเข้าซอยสวัสดิการทหารเรือเพื่อออกสู่ซอยเพชรเกษมเจ็ดสิบเจ็ดบริเวณดังกล่าวมีรถเลี้ยวเข้าออกเป็นจำนวนมากบางครั้งรถมาทางตรงด้วยความเร็วทำให้มองไม่เห็น จึงที่ออกจากซอยจึงทำให้เกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งและเสียชีวิตเป็นจำนวนมากครับท่านประธานครับสสฝ่ายรัฐบาลหรือฝ่ายค้านก็คือสสที่มาจากพี่น้องประชาชนเหมือนกันฝากท่านประธานแจ้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกำชับให้ช่วยแก้ปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนที่สสฝ่ายค้าน ร้องขอมาด้วยครับขอบพระคุณมากครับ
ขอบพระคุณครับ